เดี๋ยว
วันนี้น้องหยกจะเอาขนุนไปให้ตาบ้านห้วยนะคะ
เอาไปให้ตาบ้านห้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะทุกคนไปหาตาน้องหยกกัน ตอนนี้ก็มาถึงบ้านตาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาขนุนไปให้ตาไปเอาขนุนไปให้ตาแล้ว ตานั่งอยู่ เอาขนุนมาให้ขนุนสุกเมื่อเช้า เอาไปกิน อร่อยไหมคุณตาอร่อยไหมอร่อยหลานเอา
อร่อยอร่อย
ขนุนสุกมาฝากมาให้
อร่อย
อร่อย <laughs> กินคนเดียวหมดไหมวันนี้
ยังไง
<laughs> อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆน้องหยกมาก็ชอบเล่นแต่แมวนะคะนี่ชอบแมวมากเลย ภาพบรรยากาศนะคะหน้าบ้านของพ่อของตานะคะ บรรยากาศบ้านนอกของเรา
สวยมาก
สวยมากค่ะเนี่ยการจัดสวนตกแต่งสวนนะคะ นี่ก็ต้นมีต้นมะม่วงฝั่งนั้นก็เป็นบ้านพี่สาวนะคะ นี่ก็เป็นคอกวัวบรรยากาศบ้านนอกเรา แค่นี้ละค่ะวันนี้พาน้องหยกมาเยี่ยมมาเที่ยวบ้านตาของเขา ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน